สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรุ Challenger วันนี้นะครับเราก็จะมีลูกค้าสปอนเซอร์ของเรานะครับนั่นก็คือทางร้านไฟฟรายนั่นเองนะครับเขาก็ได้ส่งเจ้า loader มาตัวหนึ่งนะครับ loader ตัวนี้เนี่ยมันเป็นที่ต้องพูดว่าไงเดียที่นิยมมาใหม่มาล็อตแรกหายล็อตที่สองหาย อันนี้คือล็อตที่สามนะครับที่ผมคือได้มารีวิวเนี่ยคืออันนี้คือล็อตที่สาม คือสองล็อตแรกเนี่ยมันหายไปหมดแล้วนะครับมันเป็นอะไรที่นิยมมากนะครับไอ้ loader ตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับมันก็คือตัวนี้เลย Autobot EMG ก็จะเป็น Speed Loader รุ่น Electric นะครับก็จะเป็นแบบระบบไฟฟ้า โอ้โห ระบบไฟฟ้าไว้ loader อ่ะมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับไป ของข้างในเนี่ยเดี๋ยวผมจะเสกออกมาด้วยเวทมนต์ของผมนะครับสาม สอง หนึ่ง อืม ผมชอบเวทมนต์ของ Challenger ดีจัง <laughs> Loader EMG ตัวนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีอยู่ด้วยกันสามสีนะครับซึ่งสีที่ผมถืออยู่เนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นสีทรายนะครับแล้วเขาก็จะมีตัวของสีดำและสีน้ำเงินของ EMG ด้วยนะครับเจ้า loader ตัวนี้นะครับมันเป็น loader ไฟฟ้าที่ทรงพลังสูงมากเขาเอาไว้โหลดพวกแบบ magazine mid cap ได้โหลดพวกของแก๊สได้โหลดได้สองอย่างนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะซึ่งเขาใช้เวลาโหลดนะครับของเจ้า mid cap เนี่ยอยู่ที่ไม่ถึง ยี่สิบ วินาทีนะครับแล้วก็ของแก๊สเนี่ยเขาเคลมไว้อยู่ที่ว่า สาม วินาที หรืออาจจะเร็วกว่าโอ้โหแสดงว่าตัวนี้น่าจะทรงพลังสูงขนาดความจุตัวนี้นะครับเจ้า loader ตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นัดนะครับก็ถือว่าจุกันได้เยอะเลยนะวัสดุของเขานะครับตัวนี้เนี่ยเขาทำมาจากโพลิเมอร์ดูบรองนี่ทำไมชื่อมันเหมือนฝรั่งเศสจังวะ <laughs> ซึ่งมันมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยที่เบามากๆแต่เรายังไม่ได้ทดลองกันแบบว่าเอ้ยเออเนี่ยมันเบาแต่ถ้าใส่กระสุนเนี่ยมันจะเบาหรือเปล่าอันนี้เรายังยังไม่ได้ทดลองกันตรงนี้นะส่วนท่อโหลดของเขาตรงนี้นะครับเขาจะเป็น ซี เอ็น ซี Stainless ขัดเงานะครับเวลาโหลดเนี่ยเขาจะลื่นไหลได้ทุกครั้งนะครับในการโหลดนะครับก็ถือว่าดีเลยนะเขามาเป็นแบบ Stainless Steel นะครับส่วนตัวนี้นะครับเขาเป็นระบบไฟฟ้าถูกไหมมอเตอร์ feed ของเขานะครับมันจะเป็นมอเตอร์ feed ที่กำลังสูงมากสามารถบรรจุ magazine ที่แข็งได้นะครับชุดเกียร์ภายในของเจ้า loader ตัวนี้นะครับเขามีการ ซี เอ็น ซี มานะครับซึ่งการ ซี เอ็น ซี เนี่ยมันเป็นการยืดอายุการใช้งานแล้วก็มีความแข็งแรงและทนทานโอ้โหชุดเกียร์เขานี่คือแข็งแรงเลยนะครับ ซี เอ็น ซี ด้วยไม่ธรรมดาอะแดปเตอร์ของเขานะครับที่เขาให้มานะครับก็จะให้มาสี่หัวด้วยกันซึ่งไอ้สี่หัวเนี้ยคือใช้ในการโหลด magazine ไม่เหมือนกันก็เดี๋ยวผมจะมาใช้งานให้ดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงแบตเตอรี่ในการใช้งานนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะรับรองอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ และ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับแต่ว่าเขาบอกเลยนะครับว่าอย่านะครับอย่าใช้ สิบสี่จุดแปด ขึ้นไป สิบสี่จุดแปด ขึ้นไปเนี่ยอันนี้คือใช้ไม่ได้นะครับผมมองว่า สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เพียงพอนะครับครอบคลุมหมดนะครับสำหรับเจ้าแบตเตอรี่ในการใช้งานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้งานกันให้ดูนะครับ ก็เออทีมงานครับ ขอกระสุนหน่อย <laughs> ลืมหยิบกระสุนเอามาถุงหนึ่งอะไรก็ได้เอามาถุงหนึ่งทีมงานขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการใช้งานกันเลยนะครับ ก็ขั้นแรกเนี่ยคือเจ้าตัวนี้นะครับเออเขาจะมีแผ่นนี่มีแผ่นตัวนี้มาให้นะครับ ก็คือจะเป็นแผ่นกันลื่น เราก็จะติดกันอยู่เนี่ยในลักษณะอย่างนี้อ่านี่เราจะแปะกันอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนการเราจะใส่แบตเนี่ยคือเราจะเปิดกันตรงด้านหลังนี้ เปิดมาปุ๊บอ่าแล้วเราก็จะเอานิ้วเนี่ยล้วงเข้าไป ซึ่งเจ้า loader ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นปลั๊กดินมาให้เลยนะอ่าเดี๋ยวผมหาก่อนมันอยู่ไหนวะ เขี่ยเขี่ยครึ่งครึ่งเขี่ยเขี่ยครึ่งครึ่งเอ้ยอันนี้หาไม่เจอจริงนะเนี่ยเราเสียบแบตกันแล้วนะครับ ซึ่งเราจะต้องเนี่ยนำแบตเนี่ยใส่เข้าไปในนี้ แต่ผมขี้เกียจนะครับ ผมเปิดอย่างนี้ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะแบตเนี่ยผมจะบอกว่ามันเสียบคาไว้ได้นะครับ เพราะว่าเขามีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ คือถ้าเราใช้งานเรากดเปิด เขาก็จะทำงาน อ่าแต่ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยเรากดปิดการใช้งานไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวกระสุนพุ่งกรอกกระสุนเข้าไป นี่ เราจะเทกันเข้าในนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย นัด เราจะมี magazine ตัวทดลองเนี่ยมาด้วยกันผมมีอยู่แค่ สี่ แบบ ผมมี อี เอ็ม จี Lancer มี อี พี เอ็ม วัน ตัวยาวและตัวสั้น แล้วก็ผมมี magazine แก๊สปืนพกมาให้ดู การที่เราจะเลือกหัวนะครับ หัวนี่เนี่ยคือเขามีด้วยกันเนี่ยอยู่ สี่ แบบนะครับ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยเราจะจุ magazine เนี่ยต่างกันอ่ะอย่างไอตัวนี้เนี่ยอันนี้นะคือไฟฟ้าปกติเลยนะครับ เราวางครอบไว้ ถ้าเราจะใส่เป็นแก๊สอ่ะนี่คือหัวแก๊สนะครับ หัวแก๊สเขาจะเป็นอย่างนี้อ่ะแล้วก็วางครอบนี้เข้าไป คือทุกครั้งเนี่ยก่อนที่เราจะวางครอบนะครับ เราต้องปิดก่อน ถ้าเกิดเราไม่ปิดเนี่ย เรากดเข้าไปนะครับ กระสุนพุ่งแน่นอนนะครับ เราต้องกดปิดสวิตช์ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะโหลดไฟฟ้าให้ดูก่อน วางนี้ผมเปิดสวิตช์ อี พี เอ็ม ตัวสั้นก่อน การการโหลดนะครับ เราก็แค่คว่ำลงเราก็กด ปื๊ดเขาก็จะกระสุนเขาก็ถูกป้อนเข้าไป โอ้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  อ่ะอันนี้คือ ถ้ามันหยุดปุ๊บเนี่ยแต่ว่ากระสุนเต็มแล้วนะครับ ตึงมืออ่ะปึ๊บโอเค เฮ้ย ใช้ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวยาว อี พี เอ็ม วัน มา โหลดเลย โอ้ เนี่ยได้ยินเสียงมอเตอร์นะเขาทำงานนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยเขาปั่นนะครับ ปั่นกระสุนไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเอา อี พี เอ็ม วัน อยู่นะ โอ้โห สบาย อ่ะ จะเห็นไหมฮะ ตัวสีส้ม อ่ะอันนี้คือเต็มแล้วนะครับ มันก็จะตึงมือมันก็จะแบบ มันเหมือนแบบมันกดไม่ไปต่อนะครับ นี่ก็คือเต็มแล้ว Lancer ของ อี เอ็ม จี ปั๊มเลย อันนี้ดูง่ายหน่อย อ่า นี่ฮะ ลูกวิ่งเข้ามาแล้วปึ๊บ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  โอเค ตึงมือ เห็นไหมฮะก็คือเรียบร้อยเลยสามตัวนี้ถือว่าโหลดได้ดีมากคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู แม็กแก๊สกันหัวแก๊สนะครับเราจะต้องใช้เป็นหัวนี้ถ้าเราจะเติมแก๊สเนี่ยเราเติมยังไงไอตัวศูนย์เนี่ยอยู่ด้านหน้าถูกไหมเราก็จะเอาเนี่ยนะครับไอตัวนี้มันจะมีลูกศรชี้ นี่มันจะมีลูกศรชี้ขึ้นอย่างนี้เออถ้าเราดูกันดีๆนะก็คือเราไอจะเอาไอ้ด้านกระสุนเนี่ย ตามลูกศรชี้ไปด้านหน้าเลยนะครับก็คือจะเอาอย่างนี้ชี้ไปด้านหน้านะวาง ปึ๊บ โหลดแม็กให้ดูมา โอเคเต็มแล้วนะครับแบบนี้ถือว่าเต็มแล้วก็ถือว่า ถ้าเป็นแม็กเกี่ยวกับพวกของ AR หรือ เอ็ม ดับเบิลยู เอส เงี้ยผมคิดว่าน่าจะโหลดแบบปุ๊บเต็มเลย นะครับก็ถือว่าโหลดได้ไวอยู่นะสำหรับเจ้า loader ตัวนี้นะครับหลายคนนะครับมีคำถามนะครับว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดสมมุติเราเล่นเสร็จปุ๊บแล้วเราจะเคลียร์ลูกเข้า loader เราทำยังไงนะครับหลายคนก็อาจจะแบบว่าเอ้ยเปิดฝาถูกไหมแล้วก็กรอกลูกเข้าไปอย่างนี้อันนี้ผมพูดเลยนะครับอาจจะเสี่ยงที่ว่ากระสุนอาจจะหกไหลได้แต่ว่าเรามีนวัตกรรมอย่างหนึ่งนะครับฝาตัวนี้ คือเราเปิดฝาตัวกรอกกระสุนถูกไหมอ่ะปกติเราเวลาเราเติมเราจะใส่กันตรงนี้ถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเคลียร์ลูกเนี่ยเราก็แค่เอาเจ้าฝาตัวเนี้ยมาครอบ ไว้ตรงนี้อ่ะเนี่ยเวลาเราครอบตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนเดี๋ยวมันไหลเห็นไหมฮะ คือเราสามารถครอบไปได้เลยนะครับพอครอบเสร็จปุ๊บเราก็จะเคลียร์กระสุนได้นะครับแค่ หัวปัก อ่ะ เคลียร์แป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับเล่นเสร็จยิงเสร็จเคลียร์กระสุน อืม ง่ายดีจังถ้าเราจะเคลียร์แก๊สอะเราทำยังไงซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ใช้คำว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเคลียร์ยังไงแต่ว่าผมก็มีวิธีอย่างหนึ่งก็คือไอหัวตรงเนี้ยมันมีประเด็นมันมีประเด็นยังไงคือเวลาเราเติมเนี่ย เราจะเติมกันอย่างนี้ถูกไหมอ่ะก็คืออย่างนี้แต่เวลาเราเอากระสุนออกทำเหมือนกันอย่างนี้ครับแล้วก็เคลียร์ทีละเม็ด เออก็ก็สะดวกดีเหมือนกันนะแต่มันก็ดูนานๆหน่อยเคลียร์เสร็จแล้วเอ้ยถือว่าไวดีนะแบบเอาอย่างเงี้ยเคลียร์ออก <laughs> เอ้ยดีเหมือนกันเว้ย <laughs> จบการรีวิวไปแล้วนะครับผมนะสำหรับเจ้า loader ตัวนี้นะครับเป็น loader ไฟฟ้าที่ทรงพลังมากสามารถโหลดลูกแบบเราไม่ต้องมาเสียเวลาแบบนั่งเอา loader มากดปั๊ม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 เสียเวลาหรือจะมาเสียบแล้วปั่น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 เสียเวลาไฟฟ้าตัวนี้นะครับผมวางกดปั๊มปื๊ด จบเลยนะครับมันเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า loader ตัวนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่แนะนำให้สำหรับผู้เล่น Airsoft นะครับมีพกติดกันไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า loader ตัวนี้ หากใครอยากได้ loader ตัวนี้มาจับจองนะครับก็ติดต่อที่ร้านไฟฟรายกันได้เลยนะครับนะก็ล็อตที่สามนะครับตัวนี้คือล็อตที่สามแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าหมดจากล็อตที่สามตัวนี้จะมีมาเติมอีกหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ทุกท่านนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็รีบติดต่อกันไปที่ร้านไฟไฟกันได้นะครับเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดมากนะครับก็ถ้าเกิดหมดแล้วก็น่าจะหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าจะมาอีกตอนไหนนะครับและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมเอาไว้เจอกันครั้งหน้านะครับมาดูและสนุกไปด้วยกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม